สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องมาร์กี้ ชาแนล
เหม็นป่า
โอ้ หนูสวัสดี FC ก่อนที่ลูกหนูกำลังทำอะไร
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรบอก FC
บ้านกำลังทำบ้าน
ทำการบ้านค่ะ บู๊ตงสือปนยิ้มพี่น้อง อันนี้ทำอะไรอ่ะ
บ้าน
ระบายสีภาพปากกาตามสีของวันให้ถูกต้อง Sunday สีอะไร
วันพุธ
หนึ่งวันอาทิตย์
หนึ่งวันอาทิตย์สีอะไรลูก
สีอะไร
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
Sunday ก่อนที่ล่ะต้องมี Sunday ด้วยภาษาอังกฤษด้วยลองร้อง
Sunday
ต้องร้องอย่างนี้หนึ่งวันอาทิตย์ Sunday สีแดง
โอ้ย Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday
ค่อยว่าพี่ตรงไหนนี่
เอาจังสิมาหนึ่งวันอาทิตย์ Sunday
แมนหนึ่งเอาสัปดาห์หนึ่งมี7 วันไงก็หนึ่งไง สัปดาห์หนึ่งมี7 วันก็ต้องหนึ่งไง
เดี๋ยวแม่เลือกให้
สี
เอาสัปดาห์หนึ่งมี7 วันสิ
สัปดาห์หนึ่งไม่ได้บ้านสีแดง
หนึ่งวันอาทิตย์
สีแดง
หนึ่ง Sunday วันอาทิตย์สีแดงลูก
สองอะไรลูก
สอง Monday
สีแดง
มันต้อง Monday ด้วย
สาม
วัน
สาม Tuesday วันอังคารสีชมพู
สี่วันพุธสีเหลือง
สี่วันพุธสีเขียว
สี่วันพุธสีเขียว
สีเขียว
ห้าวัน
ห้าวันพฤหัสบดีสีส้มหกวันศุกร์สีฟ้าเจ็ดวันเสาร์สีม่วงที่ใหญ่ๆมีอยู่สีฟ้า
ทิศใหญ่ๆมีอยู่กี่ทิศ
สอง
โอ้
ก็แม่นด้วยล่ะ
สอง
คือว่าสองทิศเป็นบ้าบ่
โอ้ยมีแต่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางแหละ
เป็นบ้าทิศใหญ่ๆมีอยู่สี่ทิศหนึ่งทิศเหนือสองทิศใต้อันนี้บอก
สีส้มบ่
สีโอ้สีส้มสมนี่เอามาเป็นสีแดงตี
สี
เอาท่องใหม่สิเอาท่องใหม่ที่สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน
สี่วันอาทิตย์
หนึ่งวันอาทิตย์
สีแดง
สองวันจันทร์
สีเหลือง
สามวันอังคาร
สีชมพู
สี่วันพุธ
สีเขียว
ห้าวันพฤหัสบดี
สีส้ม
หกวันศุกร์
สีฟ้า
เจ็ดวันเสาร์
สีม่วง
เย้
อันนี้วันนี้
เอาท่องภาษาอังกฤษที่ทีนี้ Sunday
Sunday วันอาทิตย์
สีอะไร สีอะไร
แดง
เย้ Monday
Monday วันจันทร์
เออ
สีอะไร
เหลือง
เออ
Tuesday
วันจันทร์ กัน
Tuesday วันอะไร
Tuesday วันอะไร
วันจันทร์วันอะไร
วันอังคาร
เออสีอะไร
สีส้ม
ไม่ใช่วันอังคารสีอะไร
จำเลยเอ
สามวันอังคารสี
ชมพู
เออ
สี่วันพุธ
สีวันพุธอ่านว่าอะไรเนี่ยเว้นอะไร
เว้น
Wednesday
Wednesday
ไม่รู้อะ ทำไง
Wednesday วันพุธสีอะไร
ก็นี่ไงจันทร์อังอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไงลูก
อาทิตย์
ตะกี้ทองได้เหรอเด้ ตะกี้เพิ่นทองได้เหรอเด้บันหยุดเรียนโดนแล้วก็ลืมไปได้เด็กหน่อยเนาะ
เอ้า
Sunday วันอาทิตย์สีแดง Monday วันจันทร์สีเหลือง
เรามา
นี่ เอา
ก่อแก่ฮอนห้องหกไปไหน
ก็เอ้ยกอไข่ขอไข่อยู่ให้เราเขาขวดของเรา เขาควายเข้านาเขาคนขึงขังคว้าฟังข้างฟ้าหมูใจจ้าเจ้าจานไฟดี
อันนี้สีแดงอยู่
เขาเหิงกินรังเขาฟังวิ่งหนีเขาโบราณตีเขาก็เฟื่องลูกกันแล้วก็หญิงโสบาแล้วก็ดาวหัวไปกำมาตากคุ้มกันสถานก็มาดอนยังมาโดนหน้าครับยังเล่าเดินจ้องตอนนี้ไม่มองเขาเด็กจ้องไม่บนตอนเราหลังตุบทั้งหมดเนี่ยก็อาหารอดจนกระดงก็นิยม ผู้แบนก็ไป ว่าแวน
โอ้ยหอแห้งแล้วแม่ลูก
ว่าแวน
วอแหวน
พอแว่นพอขวายได้ต่อ
ปล่อยบ่แม่ไม้ทับถมไปที่ตะบัน
ต่อเลยต่อเลย
บุตาวางบน
ปอปลาตากลมได้ต่อ
เราเพิ่งทำดังภาษาบนยัง
พอพาน
พอพานวางตั้ง
เดี๋ยวเขียนอยู่ วางนามตั้งฟอฟันสะอาดจัน
พอฟันหยังมัน
พอสำเภา
ทำน้ำเบากลางใบ โลมาคึกคักเรือยักษ์เขี้ยวใหญ่โดนเรือผ่านไปเรายิงไต่เรา
วอแหวนวงยาว
ฟอฟ้าลาเรียบน้องฟอสีบวช ยาว
ถูกต้อง
ยาว
ก็เสียอากาศมาจากเอียง
พอหีบใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
หอยไปบ้าตรงกันละ
อจุฬาผ้าพยอง
ตอนจะได้ว่าก็ยอง
ออ่างเนืองนองฮอนฮูกตาโตเฮ้
อ่างยังยังเราตัดโต
มาบันสีหยังบัน
สี ส้ม
สองวันจันทร์สี
สีชมพู
เอาไหมค่ะหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
วันจันทร์สินะ
แล้ว
สองวันจันทร์สี
ตั้งสีเหลือง
โอ้เหลียงค่ะเนาะ
สีเหลืองลูกสระเอื้อเหลือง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 
เหลือง สีเหลือง
สามวันอังคาร
สีชมพู
สี่วันพุธ
สีเขียว
สีเขียว
ห้าวันพฤหัส
วันพุธนี่วันพุธนี่เขียวอ่อนหรือเขียวแก่พุธน่ะ
มีสีส้ม หกบางถูกสีฟ้า เจ็ดบอลเสาสีม่วง เจ็ดใหญ่ๆไม่รู้เจ็ด
8 ทิศ
ม่วง
ทิศใหญ่ๆมีอยู่สี่ทิศ
สีชมพูก่อนแล้วแม่
เอาก็ท่องสีมันสีอะไรอ่ะ
ชมพูนั่นอันนี้
ใช่แล้วค่ะ
วันพุธน่ะถ้ากลางวันเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนนะ แต่ถ้ากลางคืนสีเขียวแก่
โอ
ฮะ
้
ก็เห็นไหมไหนวันพุธยังมีคนเกิดกลางวันกลางคืนเลยยังมีพุธกลางคืนเลย
เป็นบ้าเว่าไปทัว
สีก็ต้องมีเขียวเขียวอ่อนเขียวแก่เลย
นั่นไหม สีฟ้าก่อน
อะไรทำไมจะสีฟ้าล่ะท่องก่อนสิสีอะไร หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
แต่ สองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วันพุธ
สองวันจันทร์สีเหลือง สีอะไร
สี
สีฟ้า
โอ้ยเอาไหม
สี
สีเหลืองกับเหลืองนั่นเหลือง
นี่สีเขียว
สีเขียว
เขียว อยากได้รูปหัวใจว่ะ
สีเหลืองดิ
สีม่วงนี่บ่ล่ะ
หมองไม่อยู่
อ่ะสีอะไรต่อไป
สีแสดอยู่วันนี้
ฟ้า
สีอะไรต่อไปท่องก่อนอย่าเพิ่งทา สีอะไร
สีม่วง
ไม่ใช่ก็ท่องก่อนสิหนูอะท่องก่อน หนึ่งวันอาทิตย์
สีแดง
สองวันเลย
สองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วันพุธสีเขียวห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม
อ่า อ่า
เออแล้วทำไมจะไปเอาสีฟ้าล่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษแล้วไงนี่
ไม่รู้
Thursday ใช่ไหม
วันอาทิตย์
โอ้ เจริญตลก
โอ๊ ย
เจริญตลกอยู่บ่นี่
ทายดีค่ะ
Thursday มันสิ
โอ้ยปากกาก็สวยน่ะ
โอ้เป็นแต่ว่า
ราคารวยมัน
เป็นแต่ไหนปริญญาแล้วลูก
ไปได้จบปริญญาค่ะพี่น้องเอ้ย
บ่อยากจบปริญญา
โอ้โห
ไม่เห็นยังสนะ
อยากเรียน
นั่นอีกการแบบเรียนอยู่
อยากเรียน
เรียนหมอบ่ลูก
หนูจะเป็นลายตำรวจพยาบาล
เป็นหมอ
แล้วก็
ทหาร
ทหาร
ทหารหนูเป็นอะไร
แล้วก็ผีเหรอ
ว้าย หาบอกไปทัวร์เด้อ
ผีเหรอ
ยานเด้อยาน
อย่าเนี่ย
อันนี้ใบลายครูให้มานี่
ดูดิไหนบ้างไหนคุณแม่บอกนี่มันเป็นอะไร
ทางโรงเรียนจอมรูนพุทธเรียนได้กำหนดจัดงานเลี้ยง โครงการ
โอ้แม่สะกดอยู่
มอบวุฒิ
ดิดน้อยเลย
บัตรบัณฑิตน้อยประจำปีการศึกษา2564จ้าโอ้หนูจะจบแล้วนะเนี่ย
ก็พอได้
ค่าลงทะเบียนค่าชุด450ค่าภาพถ่ายเดียวพร้อมกรอบและค่าภาพถ่ายรวมรุ่น
ที่ขึ้นปหนึ่ง
สี
450 บาทค่าใช้จ่ายทั้งหมด900 บาทนะคะคุณพ่อโอนจ่าย
ค่าเทอม เท่าไหร่
ไม่ใช่ค่าเทอม
ค่าเป็นค่าอะไรอ่ะ
ก็ยังมาค่าลงทะเบียนค่าเช่าสุดคุยแหม
สุดคุยจบไปอนุบาลเหรอ
เออบัณฑิตน่ะ
โอ้จบ
บัณฑิตน้อยอ่ะ
ป้าจบอนุบาลตัวนี้
แล้วก็ ค่าภาพถ่ายเดียวแล้วก็ภาพถ่ายหมู่พร้อมกรอบ
นะ เพื่อนจะป้อนหนึ่งบอก
หนูก็จะขึ้นป .1 ไงคะ
ก็ขึ้นปหนึ่งไงลูกก็ถ่ายยังไงจบหกก็ถ่ายยังไง
หนูจะไปน่ะรับบัณฑิตน้อยอ่ะ
ไป
ไปปหนึ่งยังบ่จักมันอยู่
ป้าเธอคือสีผู้หายข้างนอกใส่ชุด
ไป
โอ้ย เออเดี๋ยวแม่โอนตังไปจ่ายคุณครูคุณครูบอกว่าต้องไปรับชุด
หนึ่งวัน อย่าพูด
อะไรลูก
หนึ่งวันเดือน ทิศสีแดง
เออ
2 วันจันทร์สีเหลือง
เออ
3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว
เออ เออ
5 วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้า7
เออ
วันเสาร์สีม่วง
ทามันถูกสีเลยนะ
สีฟ้านี่
ทาเลย
สีอะไรก็ทาค่ะ
ฟ้า
เร็วทาเลยแล้วก็เต้นโกโกวาโกวาโกวาโกก็ไปแม็กเด้อไอแม็กก็พอ เออบอลให้ยังลูกมาเต้นเพซี่บางแน่ที่ยังกินหอด เออลาเต้นซ้ำหลับเต้นได้ล่ะ
เพลงเตรียมอะไรร้องเตรียมอะไรแล้วมาแล้วลูกชายสุดก็ว่าที่เขาอยากได้ก็ว่าที่หนูอยากใส่
โอ้
ก็ว่าที่ไม่ซื้อที่ได้
บอกพอเนี่ย
เฝ้าเนี่ยคนอยู่อ่ะ
เร็วเร็วเดี๋ยวหนูจะไปเต้นแล้วนะคะ พ่อกับหนูแล้วก็พี่แม็กนะหนูอยู่ข้างหน้าพี่แม็กกับพ่ออยู่ข้างหลัง
พี่มาร์กอ่ะ
พี่มาร์กไม่รู้ไปไหนอ่ะ
นี่หลายนี่หลาย
เสร็จแล้วลูก
มาเดี๋ยวเปิดเพลงรอ
นี่ร้านหนัง
เอ้ากำลังก็จะลายเนี่ย
บ่หลายบ่หลายใช่
พี่
นี่ไง
ปีก็แค่วันไหนเนี่ย
เอาคนนู้นด้วยไปโรงเรียน
15 กุมภา
เนี่ย
โอ้มันไม่ได้ไปเลยมึง
15 กุมภา
ขอได้หลาย
ทำไมไปว่าหันเดที่มันขายอาทิตย์หนึงนะ
อ๋อเขียนไปลูกเขียนไปเขียนไป
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ไปเต้นก่อน เอามากินร้องเอง มาแล้วลูกจ้าชุด
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่ไม่ซื้อหนีได้ ลูกน้อยร้องว่าลูกป่าร้องเอ๊ะชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไกลลูกน้อยลองทางบอกความต้องใจคือพอไปเอามาจากที่วัดนะลูกพอซื้อมาจากตันนะลูกไปเลยกำลังฮิตตับบอกไม่เคย
โอเค สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ